คลิปนี้จะไม่มีฉากเปิดตัว เราจะเอาฉากเปิดตัวนี้ไปแทน จัดไปวัยรุ่น พับจี
So you suspicious of me, just like what do you show? I cannot skip you every step you.
เฮ้ยข้างล่างมีของปะเออ ปรับภาพเป็นมูวี่ด้วย เอาเฮียทะลุด้วย ไอสัตว์กูมองทะลุด้วย เฮ้ยกูมองทะลุเลยวะเฮ้ยทำไมท่ากูเป็นอย่างเงี้ย ปรับมูวี่นี่มันดีจริง โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่รับรองไอ้เหี้ย อ้าผี
มีผีอยู่บ้าน
อ้าไอ้เหี้ยผี ไอ้สัตว์มึงตายซะตายเออตายทีเหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์เล่นไม่เป็นด้วย
ต่อยกับผีอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ย
ผีไม่ตายทีวะ
กูกลัววะเหี้ยกูไม่กูไม่ได้กลัวผีเว้ยกูกลัวกูยิงมันไม่โดน กลัวคนด้วย
หวยเอามาเอามาต่อยผีได้หนึ่งศูนย์
เอาวะ กูปืนยิงสองนัดแม่งยังไม่ตายเลยเหี้ย ลูกซองอัดหน้าแม่งอึดชิบหายเลย แม่งอึดจริง ผมร้อยยี่สิบห้า
เออ
ของปืนเพื่อสมัครฝนฝนนี่อะไรสักอย่าง อ้าข้างหลังอ้าเหี้ยผีอ้าเหี้ยตกใจคนไอ้สัตว์คนอ้ากูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยบอลคนอ้าวเหี้ย อ้าวเฮ้ยกูยิงมันไม่โดนนะอยู่ใกล้กูยิงมันไม่โดนนะมึงคิดดูดิกูกากแค่ไหนอะ เฮ้ยกูยิงแม่งไม่โดน เฮ้ยมันไม่เหมือนโซเซกแมนเลยวะ ไอ้เหี้ยมันไม่โดนไอ้ ลวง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  เก่งเปล่าเก่งเปล่า ไม่แน่สัตว์มาดี อัดหัวเต็มเต็มอัดหัวเต็มเต็ม เออขอขอขอทีนึง เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายผีนี่แน่สัตว์มาดี มาต่อยแม่งไอ้สัตว์มาดิกูเรียนมวยไทยมาไอ้สัตว์มาดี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 เออสัตว์ตายหาใต้โง่ ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคนอย่าด่าผมเลย เสียงเหี้ยอะไรอะ อ้าเหี้ยผีสัตว์ ขอโทษเพื่อน เออเย็ดเข้มาดิเออมาดิ มาดิไอ้สัตว์มาดิ มาดิไอ้สัตว์ กูกลัว
ไหนที่ ไหนที่มึง อ๋อ
เฮ้ยกูอยากกูอยากได้ปืนยิงไกลๆอ่ะ นี่วะ
นี่ไงได้ทีละ
คุยได้แต่ลูกซองไอ้สัตว์ เอายิงเหี้ยอะไรวะลูกซอง ยิงคนระยะไกลไม่ได้ มันยิงคนระยะไกล
ได้
ลูกซองนะ
ยิงร้อยเมตรแต่กูยิงไอ้โฟกอะ
ลูกซองร้อยเมตรไอ้เหี้ย
เอ้ย
A few moments later.
อาซอมบี้บุก อาซอมบี้ของโลก พระเจ้าช่วย กูขึ้นมาอยู่ไอ้โฟก่อนกลัว เฮ้ยมึงดูไอ้โฟก ไอ้โฟกมึงดูไอ้โฟกอะแมน มันดู ไอ้แมนมึงดูไอ้โฟกอะ วัยรุ่น ไอ้โฟกก็เดือด
เรามานั่งดูมันไง
ไอ้โฟกยังเดือด คอยให้กำลังใจ มึงดูมัน ไอ้เหี้ยโดนซอมบี้ดู นัดหนึ่ง โดนซอมบี้บุก
เนี่ย มันไม่ใช่กู
อ้าเหี้ยคน ซอมบี้แมนซอมบี้ขึ้นซอมบี้บุก ซอมบี้บุก ให้กำลังใจโฟกอยู่แบบห่าง
ช่วยกูอยู่จัดกูยิงอยู่เนี่ยยิงสุดจะหมดแล้ว
กูกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เฮ้ยพวกเรารวมตัวกันไว้ ไม่ต้องกลัวถ้าเรารวมตัวกันอะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก เคเคเค
ไอ้ต่อยดิเต้
ไอ้แมนซอมบี้บุก อ่าซอมบี้บุก
มันวิ่งลงไปไหนแล้ว
ซอมบี้บุกซอมบี้บุก อ่าซอมบี้เต็มเลย ซอมบี้เต็มเลย ซอมบี้เต็มเลยอ่าซอมบี้เต็มเลยอ่าซอมบี้เต็ม ซอมบี้บุก เฮ้ยเอาไอ้ตัวผู้พิษก่อนเอาตัวผู้พิษก่อนอ่าซอมบี้บุก อ้าแมนมันจัดการแนวอ้ายิง
เต็กยิงดิ
ยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิง กูยิงอยู่
ยิงดิ
เอียลูกกระสุนลูกซองยังหมดวะ ไอ้เหี้ยซอมบี้บุก
ช่วยด้วยเอ้ยช่วยกูด้วยไอ้โฟกช่วยกูยิงหน่อย
กูช่วยอยู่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  กูช่วยอยู่ไอ้เหี้ยหมากัดกูแล้ว หมากัดกูหมากัดกู
อย่า
ออกไป
ก็
อ้าออกไป
โฟกหน้าโฟก
อ้าไอ้เหี้ย อ้าซอมบี้กัดตูดกูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอ้าไอ้เหี้ยซอมบี้เต็มเลย
ช่วยอยู่ช่วย
อ้าซอมบี้เต็มเลย ออกไปไกลกูออกไป ไอ้พวกซอมบี้นี่โง่ มันกูกูรีกูรีลูกกระสุนก่อน เหี้ยหมามันกัดมันกัดตูดกู ไม่พันยาเอ้ยใครมียามั่งขอยาหน่อย
ไอ้ไอ้
เฮ้ยใครใครมียามั่งขอยาหน่อยดิ
เดี๋ยวเองก่อนเดี๋ยวเอง
เฮ้ยใครมียา
กูกูมีแต่ผ้าพันนะแท็กเอาปะ
เอาเอาได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว ดูเลือดกูดิเลือดกูโคตรน่าทา
ลงไปห้องล่าง
มึงจะโยนทำเหี้ยอะไรวะโยนเพื่ออะไรวะ กดกดใช้ไงอะ
กดพันไงไอ้แต่กดพันกดพันเลยเฮ้ย
เอา เอา ทำใช้ไงอะอ๋อกด
เล่มมึงกดโยนนี่
อ๋อกดนี้เอง <laughs> ซอมบี้บุกเฮ้ยเกียมเกียมตัวเกียมตัวรับซอมบี้
มามาไอ้เหี้ยเปลี่ยนน้อยเหลือเกิน ไหนวะ หายไปไหนอะ
เอาหยิบ
อย่าหายไปไหนอะนี่ไงอะ โอ้ เจอโปรป้นไอ้สัส
คนเนี่ยแหละ
เฮ้ยมึงต้องมึงต้องมึงต้องการอะไรวะเฮียสัตว์ปนปนปนคิวเฟียววะ <laughs>
<laughs> พวกกูยังไม่เกี่ยวเหี้ย
เฮ้ยเรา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 จะแคมป์ตรงนี้กันจริงๆเหรอวะ ไม่ไม่ไม่ไปหายิงคนเลย ไอ้เหี้ยไอ้แมนยืนมอบเลยสัตว์
I got supplies.
ดูหมอกดูหมอกเลยนะเหี้ย
I got supplies.
เฮ้ยเราเราอยู่เราเราอยู่ตรงเราอยู่
แตกแตกขึ้นไป
ขึ้น
ปากกับดักระเบิด
ตอนนั้นกูหายิงหาหาคนยิงอยู่ไงเพราะว่าแบบ ตรงนู้นมีคนเหรอ
แตกลองไปเหยียบกับดักระเบิดดิแตก เอ้า
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้ โหเหี้ย เหี้ยแม่งรูดหมดแม็กเลยสัตว์ รูดหมดแม็กเลยพระเจ้าช่วย
เออของมันดีเออ เออ
เฮ้ยข้างข้างข้างบนมีกล่องอะไรวะ
เหี้ย
กูขโมยกูขโมยมาอันหนึ่ง กูขโมยมาอันหนึ่ง
ไม่ต้องแล้ว
มันไม้ปะวะ
อันนึงพอแล้ว
เราเราแคมป์แบบแคมป์ยาวๆเลย
มันมียาแล้ว
เราเราเราจะแคมป์แบบยาวๆเว้ยเพราะว่าแบบ เฮ้ยแม่งยิงกันไว้สัตว์เดี๋ยวคอยดู
Marked a location.
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไหนไหนเหี้ย
อยากเจอคนนะไอ้เหี้ยเบื่อแล้วซอมบี้อยากเจอคนนะ
ดูดูฝั่งนั้นไว้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้ววะ เฮ้ยเหี้ยมืดแล้ว มืดแล้ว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 หาที่แอบวัยรุ่น มืดแล้ว หาหาหาที่ซ่อนเลย มากูเย็น เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูคอยกูคอยเติมแม็ก เฮ้ย เรากาดเราต้องแน่นหนาเว้ย กูช่วยแมนดีกว่าวะ กูเป็นคนกลางให้ เดี๋ยวกูจะคอยแบบช่วยหน้าช่วยหลังเลย มาแล้ว กูช่วยหน้าช่วยหลังเลยมา
โดนกัดเลยไอ้เหี้ย
กูช่วยหน้าช่วยหลังมาไม่ต้องกลัว มาดีมาดีสัตว์แน่จริงก็มาดี แมนวางกับดักระเบิด โอ้เหี้ย อ้าคน คนเหี้ยซอมบี้เฮ้ย
แล้วดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้ว
กูกูกูขึ้นกูขึ้นที่สูงนะถ้าดึกอะ ไปแล้วจ้า ไม่ขึ้นเหรอ อ่าอ่าโอเค โหโหโห โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลยไอ้สัตว์เต็มเลยไอ้เหี้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยเต็ม
แตกหมากัดข้างหลังว่า
เอ้าลงมากันเด้อ ไอ้เหี้ยหมา โทนี่ทำไมลูกเป็นอย่างนี้
เหี้ยผีวาร์ปได้ด้วยอะ
เออเหี้ยแม่งสปอนไอ้สัตว์
จริงเน็ตปิงเหรอ
เน็ตเน็ตบัก หมาหมา
เชียแตกเชียแตกแตก
หมา อ๋อกูบอกแล้วให้ขึ้นที่สูง อ้าเหี้ยเต็มเลยสัตว์แล้วจะทุย ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย อ้าเหี้ยกูจะตายเหี้ยเต็มเลย ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมดลีดิลีลีอ้าไอ้สัตว์อ้ากูโดนกูโดนผีลุม ช่วยกูด้วยกูโดนลุม
เด็กข้า
กูโดนลุม
แต่ค้างมาแต่ค้างมา
กำลังไป
จุดได้จุดได้
กูโดนลุมกูโดนลุม กูโดนลุมโดนซอมบี้ลุม เฮียโดนลุมไม่สัตว์บอกบอกไม่ขึ้นที่สูงวิ่งมาขึ้นที่สูงสามคนไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย บอกกูบอกเฮ้ยมามาเยอะขึ้นที่สูงวะไอ้แมนบอกไม่ต้องเราดักเราดัก เราดัก เราดักเฮียแต่กูตายเลย ให้มึงดูเพื่อนดิเฮียเพื่อนเราโคตรเก่งอ่ะ อ้าวเฮียแม่งมาโคตรไวเลย มาไวจริงมาไวจริงมาไวจริง มาไวจริง
เอ้ยเนี่ยใต้ตีนเนี่ยอยู่ใต้ตีนเนี่ยเฮ้ย
กูยิงอยู่ ผีตัวเดียวลุมกันสามคนเนี่ยสัตว์ <laughs>
เอ้าเพื่อนดาว
คืน ไปช่วย
เพื่อนคันมาเพื่อน
คันมาคันมาให้กูลงช่วยเพื่อนปะ
เอ้า
กูลงไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ โอ้โหลงไปช่วยเพื่อน อาหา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 ไอ้เหี้ยกระโดดไปไหนไม่ได้ติดซอมบี้ กูติดซอมบี้เนี่ยมันมันรักกูมากเลย โอ้โหไอสัตว์รักกูมากไอ้เหี้ยเดินไปไหนไม่ได้เลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรน่ะ
<laughs>
ซอมบี้ปะน่ะ
เชื่อกูด้วย เชื่อกูด้วย
เออเหี้ย
ช่วยกูด้วย ได้ได้โปรด ได้โปรดช่วยกูด้วย ได้โปรด
เฮ้ย
ได้โปรดไอ้แมนโดนลุมไอ้โฟกโดนลุมไหมอ่ะ ได้โปรด ได้โปรดช่วยกูด้วยกูจะตายแล้วได้โปรด เออกูตาย
กูก็จะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายแล้ว อ้า ดูมึงก่อนนะจ๊ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอา
Why you always in the move ลากหัวลากหัวคมแมนลากหัวคม ลากหัวคม แมนจบคลิปดิ
โอเคครับทุกคนก็ขอ ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ
ผมหวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขแล้วก็ความสนุกอยู่ในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ไปให้ผมเยอะๆนะ <laughs> ไม่ต้องมาลากกูบ๊ายบายครับ